สวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์มื้อนี้บีมจะพาเบิ่งรถเข้าใหม่ราคาถูกกันจ้าพี่น้อง และตอนนี้เนาะจ้าบีมนั่งอยู่ภายในรถ TOYOTA VIOS รุ่น หนึ่งจุดห้า รุ่นตัว E ปี สองพันสิบเอ็ด และคันนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ และคันนี้บีมบอกเลยว่าจัดราคามาให้โคตรถูกเลยจ้าคันนี้จัดราคาพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าพี่น้อง จัดไฟแนนซ์ได้พอมีแค่เดือนละ สามพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ผู้ใดสนใจสามารถโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้ามาจ้าบีมพาเบิ่งออปชั่นและกาโครงสร้างตัวรถของคันนี้กันจ้าพี่น้อง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้า
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวสีบรอนซ์เดิมมาจากโรงงาน จังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะตกแต่งเป็นตัวสีดำด้าน และสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าไฟหน้าคันนี้ได้เป็นตัวไฟเดิมมาจากโรงงาน มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้าและเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมวมาแน่นอนจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตรวจพบเจอเฮารับซื้อคืนแน่นอนจ้าเต็มจำนวนโดยบ่หักค่าเสื่อมสภาพ และฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนคันนี้ก็ยังสภาพสวยจ้าและรถคันนี้เขาจัดทรงลงล้อมาให้แล้วซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งพี่น้องหัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไข สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบบ่มีรอยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้ารอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงานรับประกันเลยจ้าว่ารถคันนี้บ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคันนี้พี่น้องหัวน็อตฝั่งนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าภายในคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีทูโทนแล้วจ้าพี่น้อง เครื่องเล่นได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆมาจากโรงงาน เกียร์ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้สี่สปีดดีไซน์เป็นแบบขั้นบันไดคันนี้บีมบอกก่อนว่ารถเข้าใหม่ยังบ่ได้ทำความสะอาดอีหยังจักอย่างจ้ะพี่น้องคันนี้เดี๋ยวเฮาสปาให้ใหม่ขัดเคลือบสีให้ใหม่บอกเลยว่างามกว่านี้อีกจ้าและสีตัวรถคันนี้พี่น้องสีสวยเสมอรอบคันไฟท้ายคันนี้ได้เป็นตัวไฟท้ายของโฉมไมเนอร์เชนและรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยติดตั้งแก๊สมาแน่นอนจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตรวจพบเจอเฮารับซื้อคืนเลยจ้าพี่น้องเต็มจำนวนโดยบ่หักค่าเสื่อมสภาพ และสีตัวรถฝั่งคนขับนอกจากสีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้ะพี่น้อง และคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บาน กระจกมองข้างปรับมุมมองแบบไฟฟ้านำนำจ้าและพวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยเดิมมาจากโรงงาน ตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพสวยๆกันเลยจ้าผู้ใดสนใจอยู่บีมบอกเลยว่าอย่ารอช้าและคันนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้า และคันนี้เอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ สามพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้า ที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้า ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายดีจ้า และสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า